สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย Tutaphafan เบิ่งแฮงอยู่นำสวนจนว่าแดดลับค่ะแต่ว่ายังเป็นอากาศสดชื่นอากาศดีค่ะก็เลยนั่งแฮงอยู่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะแฟนก็เลยใจดีรินไวน์แดงมาฮื้อค่ะก็เลยนั่งอยู่อันอันนี้มันเป็นตอนแลงแล้วเด้อค่ะตอนบ่ายๆแล้วมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่โชคดีแดดออกอากาศดีขนาดเลยค่ะลมก็พัดอันเบาๆเนาะค่ะเนาะสดชื่นค่ะมากินไวน์แดงนำเอื้อยเนาะค่ะเนาะว่าน่ะนั่งอยู่จักจักกันจักหน่อยค่ะจนพันหมู่เพิ่นโทรมาเมื่อกี้แฟนเอื้อยก็บอกเมื่อกี้อันหมู่โทรมาเพิ่นน่ะมาหาเด้อเพิ่นว่าหมู่อันคนทางนี้หรอกค่ะบ่แม่นบ่แม่นคนไทยคนฝรั่งเอื้อยก็เลยบอกว่าโอเคแต่ว่าเพิ่นยังอีกประมาณชั่วโมงเพิ่นจั่งนำมาเพิ่นว่าก็เลยเอื้อยก็เลยนั่งแฮงอยู่ค่ะเพิ่นเห็นเอื้อยนั่งอยู่น่ะค่ะแฟนเอื้อยเพิ่นเห็นอันแดดมันออกเนาะค่ะเนาะอันนี้มันก็ก็บ่แม่นลับเด้อค่ะแดดก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันเป็นแดดอ่อนๆสงสัยก็น่ะมาอันมากินกาแฟมานั่งดื่มน่ะค่ะเพราะว่าก็บ่ติเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็เลยว่าโอเคเอื้อยตุ๊กตาก็เลยบอกว่าอันนั่งไปโลดโตเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดธุระเพิ่นดอกค่ะทางเหนือเรือนก็เลยมาเก็บอันเครื่องตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะออกไปเรียบร้อยแล้วก็บ่ว่ากันว่างั้นเถอะมันว่าเป็นอากาศดีเด้อค่ะอากาศแบบมื้อนี้นี่หายากนะคะช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันน่ะทางนี้ทางยุโรปมันน่ะเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะมันน่ะเข้าหน้าหนาวแล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าเอาอันเข็มนาฬิกาย้อนไปอีกชั่วโมงหนึ่งค่ะหน้าหนาวก็เป็นห่างกันจากทางเอเชียหกชั่วโมงเนาะค่ะเนาะถ้าหน้าร้อนนี่จะห่างห่างกันห้าชั่วโมงมื้อนี้ก็เข็มนาฬิกาย้อนไปอีกชั่วโมงหนึ่งย้อนกลับแต่ว่ามันสิมืดเร็วค่ะมืดเร็วมืดเร็วอยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีขนาดเลยว่าเพราะว่ามันแดดแดดออกแล้วก็สดชื่นค่ะสดชื่นสดชื่นอีหลีเด้อค่ะเอ้ยขณะเอื้อยตุ๊กตาไปเฮ็ดงานอันงานบ้านเอื้อยเนาะค่ะเนาะรีดผ้าอันเก็บหั้นเก็บนี่ว่างั้นเถอะลงมาแล้วพอดีมันเป็นอากาศดีโอ๊ยก็ชื่นใจเด้อค่ะเพราะว่าแดดแดดอุ่นๆนั่นน่ะค่ะมีแฮงมีแฮงอ่ะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะอยู่ทวีปเหนือก็คือกันค่ะเนาะร้อนหลายก็บ่ดีอันอ้าเบิ่งอันเบอร์ไม้หล่นใส่ผลผมเมื่อกี้นี้เพื่อนบ้านเพิ่นมาทัก <laughs> มาทักเออเออก็ตกกระใจหมดค่ะนึกว่าอันเพิ่นมาอยู่ข้างหลัง เพิ่นเอิ้นเสียงเบาๆนะคะเพราะว่ามาจอบอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้ยตกใจตกใจมันจอบของไอ้เตอว่ะ <laughs> เพื่อนบ้านแม่หญิงดอกค่ะอัน รุ่นๆเอ่ยนี่นะหัวมันก็ <laughs> เพิ่นไปย่าง เฮาน่ะไปย่างเพิ่นว่าเออไปโลดว่ะ <laughs> มีหมดเนาะค่ะเนาะอยู่กันเลยก็เป็นหมู่กันว่างั้นเด้อปะ อยู่ขั้วโลกเลยก็เป็นหมู่กันถ้าเฮา friendly เนาะค่ะเนาะความบริสุทธิ์ใจต่อกันว่างั้นเด้อมาจอบอยู่เนี่ยค่ะจอบอยู่ข้างหลังเอ่ยนี่เอ้ยเพิ่นบ่เห็นกำลังเว้า ปปับปปับอยู่ก็พอพอดีมาเบิ่งคลิปอันเพื่อนๆ กำลังยังบ่จบก็เลยนั่งเบิ่งแล้วบ่ได้สังเกตเพราะว่าเสียงเพิ่นว่ามาฮอดมามาเอิ้นอยู่ข้างหลังนี่ โอ้มีเอ้ยแล้วคิดอยากหัวเอ้ยตุ๊กตาคิดอยากหัว แฟนเอ้ยเลยเอาไวน์มาอันนั่งจิบจักหน่อยเพราะว่าอะ enjoy แล้วเด้อเพิ่นว่าหั่นเพิ่นก็เฮ็ดธุระเพิ่น จักหน่อยอันอีกชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอันมีหมู่มาหาเด้อเพิ่นว่าโอเคว่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะความสัมพันธ์มนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยแม่นบ่ค่ะ ก็พูดละแก้วดอกค่ะแฟนเอ้ยเพิ่นก็ นั่งอยู่เหนือเรือนดื่มพันพันเอ็ดอัน งานเอกสารเพิ่นเพิ่นเอ้ยก็บ่ยุ่งดอก ทั้งตัดหญ้าทั้งว่าทำงานอันเคลียร์ให้มันแล้วซิเนี่ยค่ะ เห็นโบกมือเฮาอยู่ <laughs> อะ ก็ง่ายๆเนาะค่ะเนาะอัน ชีวิตแม่บ้านทางยุโรปเนาะจ้ะเนาะแม่บ้านยุโรปเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านอันต่างแดนว่างั้นเถอะคนสองประเทศค่ะ <laughs> เอ้ยตุ๊กตาก็เว้าเล่นๆนะค่ะเด้อก็ ก็ต้องทำให้ตัวเองอัน happy สดชื่นเนาะค่ะเนาะ อากาศก็มื้อนี้มันเป็นอากาศดีก็เอ้ยก็มีความสุขก็ happy งานบ้านเอ้ยก็ทำเรียบร้อยเอี่ยมเลยค่ะ <laughs> มีแต่ว่าน่ะไปอบไก่นะคะเพราะว่าอบไก่มันก็ บ่เหิงเนาะค่ะเนาะเพราะอุปกรณ์มันมีหมดแล้ว ถ้าหมู่เพิ่นน่ะกินนำก็กินค่ะคันบ่กินแล้วก็บ่ว่ากันกับคนนั้นบางทีเพิ่นก็ดื่มซื่อๆแล้วเพิ่นก็เมือเฮือนค่ะก็บ่ว่า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้นัดเรานะคะเพิ่นโทรมาสงสัยน่ะผ่านมาทางนี้เอ้ยว่า สงสัยน่ะผ่านมาทางเรือนเอ้ยแล้ว อยากแวะซี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะค่ะเนาะมนุษยสัมพันธ์ที่ดีก็ยินดีต้อนรับแม่นบ่ค่ะ อ่ะเอ้ยตุ๊กตาก็เว้าไปเต็กเนาะค่ะเนาะเอ้ยสินั่งอยู่จักหน่อยดอกค่ะจักหน่อยเอ้ยสิไปอันเอ็ดอันเอ็ดหั้นเอ็ดนี่เอ้ย เพื่อเพื่อนๆมีความสุขเนาะค่ะเนาะ กับมื้อวันสดใสสดชื่นนะจ๊ะเด้อ ก็คืออันโชคดีกันทุกครัวเรือนเลยค่ะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะผู้ใดเป็นไข้ก็เซาไวๆเด้อค่ะเด้อบ่ต้องเอามาเก็บไว้ การเจ็บปวดให้มันหายไปค่ะเฮ้อเซาไวๆเลยอะ พ้อกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ